ตลาดบ้านหน้าเมืองเสาร์วันศุกร์
เปิดไว้เบิดสุดเลยดิครับเนี่ยสี่ตัวนี่
โอ้ สี่ตัวนี่เนาะ
สี่ตัวห้องสามสิบห้าครับ
สี่ตัว
ลูกแม่ตัวนั้นตัวนี้ลูกเถอะ
ลูกแม่ตัวหนึ่งลูกเถิกตัวหนึ่งลูกจักตัวแล้วแม่นี่แม่นี่
ลูกแรกครับ
โอ้เป็นควายลูกแรกร้อยเศร้าเท่าไหร่
นี่ลูกสอง ฮะ
ร้อยเศร้า
ร้อยเสาหกเสาเจ็ดนี่แหละครับ
เศร้าหกเศร้าเจ็ดราคาเท่าไหร่คุ้มนี่
โคมนี่กันไล่ใส่กันเนาะโคมละสิบเจ็ดสิบเจ็ดหาร้อย
โอตี โคมละสิบเจ็ดห้าร้อยอันนี้ก็สิบเจ็ดห้าร้อยคือกัน แต่ว่าโคมมันใหญ่กว่าบ่
ใจกลัวอยู่ครับแต่ว่าร่วมกันเบิดนะ
เนาะ โอ้ตีร่วมรถเนาะ
ตีร่วมสามสิบห้าครับ
สามสิบห้าสี่ตัวนี่นะ
ครับผม
บักเถิกนี่เด้บัดนี่
บักเทิกนี่เปิดไว้สามสิบครับ
บักเถิกนี่สามหมื่น
ครับผม
นี่พี่น้องค่อยเถิกค่อยเนื้อปลาเป็นของเวียดว่าแม่นเนาะของคนไทยเนาะ
บอของคนไทยครับ
นี่พี่น้องของหางเฟื่องสามสิบเท่าไหร่ก็
สามสิบห้า
สี่โตว
ครับ
นี่พี่น้องสี่ตัวนี่สามสิบห้าบักนี่บักเดียวนี่สามสิบห้าคือกัน
สามหมื่นครับสามหมื่น
สามหมื่น
ห้องไว้สามหมื่นตัวรอบได้
ราคาห้องต่อรองเลยเด้อพี่น้องเด้อหอยเฟื่องเบอร์ติดต่อเขาเบอร์
ศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์แปดเจ็ด
สองห้าห้า
สองห้าห้า
หนึ่งศูนย์หนึ่งเจ็ด
หนึ่งศูนย์หนึ่งเจ็ด
ครับสวัสดีครับ
อ่าพี่น้องโทรเข้ามาเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดสนใจโทรมาถามเป็นควายเลี้ยงพี่น้องพันธุ์บ้านๆเฮานี่แหละราคาหยังต่อ
สนใจโทรมา ไว้ขาโคกครับ
ต่อรองได้อยู่เพิ่นว่าโคมละสิบเจ็ดนี่พี่น้องควายตู้พี่น้อง ตู้มักส้นคนจนมักบู่เพิ่นว่า เบิ่งเอาโลดพี่น้อง เขากอม แต่ว่าหันจอย เป็นควายของไผเนาะของหอยโหลดบ่เจ้าของบ่อยู่ผู้ใดมักสายตู้พี่น้อง ตู้มักส้นคนจนมักบู่เพิ่นว่าเด้อพี่น้องเด้อเห็นบ่ไปไว้สายอนุรักษ์พี่น้องอนุรักษ์ไว้จะน้อยมันเบิดเด้พระเจ้าห้องเจ้าบาทละซ้ำนี่ โอ้ เป็นแม่ลูกเนาะ ลูกตัวผู้พระเจ้าจะได้เศร้าหาว่าซั่นอืม ลูกสิบ่เกินสามหรอกเนาะ โอ้ลูกงามตัวเนาะ ลูกเนื้อคูรูอยู่ นี่พี่น้องถ่ายบานเพอเวอร์อยู่ อืมเศร้าหายังบ่ได้ขายอยู่ดีโอ้ลูกมันอ้วนดี แต่ถ้าเป็นลูกตัวทึกเจ้าของเขาจะไปใส่บุนี่เพิ่นว่าสองหมื่นหาว่าสันพี่น้อง
มึงให้จักบาทประวัติเอามากระสันเลยจะจับเสื้อ
โอ้ เก่งก็ตะวัด สิบห้า
ฮะ สิบห้ามึงไปแก้มาเลยเบิดบ้านมึงหัก
อืม
กูจะซื้อไป
มีอีกหลายไปไหนติ
กูก็เว่าไปแล้วคือเขาคือเขา
ตัวไหนตัวเถิกนี่บ่ ฮะตัวเถิกนี่บ่
คือ เขาซื้อน้ำกูเนี่ย
เจ้ายี่ห้าบ่เอาควายยี่หกเด้อ
บ่อันอันมันเว้าน้ำมะมูกันน่ะก็เลยเว้าซื้อดอกปกติ
บ่คอยเว้าชื่อเลยบูกระยะ
เว้าแล้วซื้อบ่ต้องบ่ต้องยากติ
เจ็ดชื่อ
สิบเจ็ดจังซื้อได้อยู่
เอากันสิบแปดก็ซื้อให้มันลดเสียงมันอยากได้สิบแปดบ่แม่นบอก
คนแบบนี้เอาไปฆ่าที่กูยังไม่ไปฆ่าที่
ไปมันแม่เนี่ยผ่านเมืองเลยมึงด้วยเจ๊กว่าให้เกินสามหลัง
อืม
ไม่ใช่อ่ะ
หลังคาเงี้ยไปเมืองเลยอะ
หวยสิไปให้ยังนี่เลย
เด็กน้อยมึง
แต่เติมน้ำมันในบ้านก็เพิ่นหลายแล้ว
ยกโป้ให้ว่ามึงพันพันเงี้ยสามหลังเนี่ย
ไปได้เงินใครละบ่ไปตายไปสิไปตายเนาะ
ยกโป้ให้ว่ามึงมึงเด็ดให้กูเนี่ยท่าน
ไอ้บักลืมไปก่อนมันสิไปอยู่
บ่ได้เพราะสามสามหลังเนี่ย
บักลืมพาไปไป
เออเรียบร้อย
บ้านแม่กูอยู่เมืองเลยนะ
เอาดีเลย
เนาะ
เจตโพคือหนึ่งนี่จะลูกหลานผมเอาตั้งกลัว
อ๋อ
ผมชื่อสองหมื่นห้าผมขายสิบหมื่นเก้า
ค่าแก่มาอีก สามหมื่นห้าร้อยกูขาย
ไม่ไม่ไม่กอดมันขับแมนอยู่แมนอยู่
กูซื้อมาน่ะกูสิรู้ให้มึงห้าร้อยให้มึงเอาไปกูซื้อทั้งหน้า
พระเจ้า
โอ้ยกูหิวรูปหลายกว่า
โส
ตัวไหนตัวไหนผมนี่บ่
โสราคากันอยู่พี่น้อง
มัดประวัติ
พระเจ้าคุยราคากันอยู่
เพิ่นเพิ่นอยากเจ้าเท่าไหร่
มึงซื้อสามหมื่นกับห้าร้อย มึงใต้สามสิบลงมาไปใต้
ฮะ
คือนางเต่งเสียกไว้บ่ย่านเขาเอาซะบ่
ก็พ่อเขาเอาหรือว่าว่านเห็นบอกว่านเลยนะ
บ่เขาออกก่อนเนาะว่านเนาะว้ามือมือมือว่านเขาออกก่อนเนาะ
เราซื้อแพงปานนี้ยังบ่กล้าอยู่
อืมจักบาทละซื้อนั่น
แพงดีไหมตู้
ห้อยผมดอก
ไปตีแล้วก็
จักบาทละนะ
เบิดนะ
สองหมื่น
เขาเอาเลย
ตัวเดียวนี่นั่น
มาสร้างว่าสิพานแอะ
อันนี้
บ่เขาเอา
บ่หรือว่าตัวเดียว
เห็น
เอานี่
โอ้ลูกพุ่นพุ่นพุ่น
มาอยากจะเสียเปรียบ
โอ้ยลูกเบิ่มเนาะ
ลูกเบิ่มบ่
เออเบิ่ม
ทั้ง ใครเป็นเจ้าของบ้านนี่
นั่นฟังด้วย
ไฟนี่เหรอ
เอาเราคือเอามาไว้ของเราสั่น
อืม
ญาติเอาได้เดี๋ยวนี้
เบิดตัวมันไปซื้อก็รู้
โอ้
เอามาแมวเอาแมวเนี่ย
แล้วอันผู้เดียวนั่น
สองหมื่นว่าสั่น
เก่งเห็นของข่อยเมื่อวานนี่แล้ว
สองมื้อนี้หาร้อยแล้วแล้วใหาย
อืมเก่งยังวะ
บ่ โอ้คือให้สูงเหร
มันขายบ่ได้มันหลบมันหลบเจ้า
เก่งยังวะ
สอง
สามพันเอาแต่ทอขึ้น
ในในประเทศผู้ใดสิสู้เก่ง
โอ้เอ่อราคาสามพัน
ขึ้นมันขึ้นมัน
ร่างเมตตาบ่สื่อ
โอ้เอาแต่ทึนมันนั่นสามพัน
เราจากได้หลาย
ห้อยผมดอกให้เศร้าสองให้เศร้าเอ็ดเหรอ
ไปซื้อง่ายนี่ก็ซื้อซื้อรวดบ่เห็นบ่ซื้อ
คือง่ายแล้วพี่บ้าสื่อ
ไปทำแม่หันเขาเสียรุดของ
บ่เห็นบ่ซื้อแสนหามันค่ามืออยู่หั่น
คนไม่ตาสื่อ ได้เยอะ
อืม
พูด
ตัวสารหูจักอยู่คือบ่จือ
เดี๋ยวอะไรนะ
บ่เจอ
เพิ่นว่าสิเอาเศร้าสามนึงเลยบ่ได้เอาแพง
บ่เจอ
เพื่อนกันเอาตัวไปกินเหล้า
เสียกคันบ่ซื้อพอเสียกขอขอ
เบิ่งคงจะของมีแต่แม่ใหญ่
เสียค่ามาได้ทราบบัตร
เออ
บ้านนี่ไปขาย
เสียกับเจ้า
ซื้อเสียกเศร้าบาทเด้ซื้อขึ้น
เจ้าตัวเจ้าเลยสิเสียค่า
ซื้อเอาเจ้าของงัวควายแล้วซื้อขึ้น
ว่าได้เห็นบ่
บ่ได้บ่ได้
ไม่แพง
ว่าได้เอาเมื่อฝากเอาเมื่อ
ฟ้าวเมื่อเตรียมบ่ได้
เจ้าไปขายมืออื่นพุ่นล่ะ
เจ้าอย่าพ่อมือนะ
ใหญ่พ่อเด้อจะเห็นหน้าเด้อมันบ่
เจ้าอย่าพ่อนะ
อย่าบอกเด้อว่ามึงเอาบ่ซ้ำมึงให้บัดสิว่าอีก
อืม
บ่
เด้
เจ้าอย่าพ่อนะมือนะ
บ่มันหลุบอีหลี
ให้เศร้าเอ็ดแล้วบ่ประกันไว้ล่ะ
ตรงนี้ห้าร้อยประกันเนาะ
ประกันราคาประกัน
ประกันมือเด้อมือไม่บ่ประกันเด้อ
เฉพาะมือนี้
เออ
ขายก็ขายบ่ขายก็เอาเมื่อ
มือนี่รู้เศร้าบาทเนี่ย
มันหลบมันหลบ
มือให้เศร้าเดียว
ว่ารุด
จังไหนพอ
แม่ลูกพี่น้องคนประกันราคาให้แล้วสิบเอ็ดห้าร้อยเออเศร้าเอ็ดห้าร้อย
เตี้ยนี่ว่าเตี้ย
ไปเนื้อเซี่ยวตีกันนี่หน่อย เออ
ตีกันนะอย่าไปเก็บ
มันก็เจ้าขอตีหมูเนาะ
เออถ้าไปจะตีไปแล้ว
คอยจีย่อให้มันคอยจีย่อให้เมียมันตีมันล่ะดิ
เออ
แม่นตายของมึงขนาด
เอาว่างไหนหมอว่างไหนมาเอา
เก้าพันกูขายให้อยุกันยังวะ
เอาอีกขาย ชื่อเราให้เก้าพันอ่ะ
กูรู้พัน
โอ้ยแม่นบอ
มันรู้ตัวเซียว
เมื่อเช้านี่มันบ่รู้สามหมื่นเด้อโวยมันสามหมื่นแล้ว
เงินพันหากูไปหามืออื่นก็ได้
สามหมื่น
โวยมัน โวยมันสามหมื่นตั้งเมื่อเช้านี่
ซื้อสามสิบกับห้าร้อย
เอาตัวไม่ซื้อไหมเอา
บ่
ซื้อไหมเอาเก้าพันอ่ะ
บ่ชื่อเดียวนี่
เก้าพัน
เจ็ดพันก็บ่ชื่อเดียวนี่
ฮานมึงสิว่าอย่างฉัน
กูให้ซื้อๆนี่
มันบ่ขายเนาะบ่บางคน
เออบ่มาคนมันบ่มาคน
เก้าพันกูลดพันห้า
บ่มาคนขายเพิ่นว่า
เอาไป
กูซื้อ
เอาเอาเมียมึงไปชื่อมึงก็มาถามกู
ไปหมอเอาไปไปไปกูแปดพันห้า มึงสิหนีเงินอย่างเงินห้าร้อยมึงสิหนีอยู่บ่
บอกกูบ่ขายหนีหนีกูลดพันห้าไปสองพันหรอกบ่ขาย
เอาบ่ขายก็บ่ขายเนี่ยกูกันหลาย
ชื่ออะไรยังเก้าพันอ่ะ
บ่ขายก็บ่ขายแล้วว่ะบ่ขายก็เอาเมื่อ
ตอนนั้นที่พี่ก็ที่ห่างเนาะ
บ่เดี๋ยวเอาไป.